ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นำยายไพมาเก็บเห็ดครับพี่น้อง ยายไพลาวว่าลาวเห็นเห็ดครับพี่น้อง บ่าวไก่ก็เลยตามลาวมา นี่ครับ นี่ยายไพ
เห็ดนี่ดอกหนึ่ง สวัสดีจ้า มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ มากันหลายคนอยู่ สองคนสามคน
ยายงวนก็มา
ยายงวนก็มา
มาพ้อเห็ดอีหยังพี่น้อง
มาพ้อเห็ดอีหยังแนวนี่พี่น้อง
เห็ดดังแหบ่
ยายงวนเห็ดหยังนี่ยายงวน จะมาเบิ่ง
กินบ่เป็นเด้เนาะแนวนี้เนาะ
บ้า เห็ดเผิ่งดัง
โอ้ย บ่กล้ากินดอกพี่น้อง อันถ่ายให้เบิ่งซื่อๆเด้อครับ บ่กล้ากินนี่มันเห็ดเผิ่งอีหยังแน่
ให้ยายงวนเบิ่งแน่
นี่ยาย
มันเห็ดเผิ่งดังแห
แม่นบ่
หรือเห็ดเผิ่งสาด
เฮ้ย บ่แม่นดอก บ่เอา บ่กิน บ่กิน
เบิ่งหักเบิ่งขามัน
เพราะว่ามันเผิ่งสาด
ผู้ใดฮู้บอกบ่าวไก่นำเด้อพี่น้อง
บอกบ่าวไก่แน่เด้อจ้ะ
<laughs>
อ่ะ ไปเก็บ ไปหาเราเบิ่งจะให้ตรวจทำส่งย่างไปก่อนเจ้ายายงวน บ่าวไก่
ไปครับ ติดตามเราไปพี่น้อง พุ่นแล้วว่าเราเห็นเห็ดปวกพี่น้องครับ นั่นๆ ครับ ครับ พุ่น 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 พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
มาบ่าวไก่มาเก็บ
นั่น เอาละครับ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ แต่ยายงวน
มากับยายงวนมาพ้อเห็ดปวกแดงพี่น้องเอ้ย พี่ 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 เก็บ
ปาด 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 โอ้ย กำลังบาน กำลังบาน กำลังบาน
กำลังบาน
บานจุบจับเลยพุ่นน่ะ
พุ่นสองเฒ่าหยุมกันละพี่น้องผม เอากันละ เอากันละบาดนี้
เต้นมาเบิดดงก็ยังบ่ทันได้พ้อ เฮาก็มาพ้อ
มาพ้อ
เอาพุ่น พุ่นหมู่หนึ่งทางหลังพุ่น
ใช่
พุ่น
โอ้นี่ เออ แม่นๆ มา
โอ้ พุ่น ดอก ดอก ดอก
เอาใส่ดอกงาม ดอกงาม
พุ่น พุ่น ยายงวน
พุ่นน่ะ
หาเบิ่งเคลียร์เบิ่ง
อันนี้
นี่ครับพี่น้องผม
เอ้ย พุ่นน่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บจะแม่นงาม ตื่นเต้นเห็ดปวก
เห็ดปวกแดงกำลังออกเนาะยายเนาะ
เออ
ออกเก็บมา
กำลัง กำลัง กำลัง
เอา เอา
พี่หมู่หนึ่ง บ่าวไก่ พี่หมู่หนึ่ง
พุ่น พุ่น น้ำพุ่นก็มีหมู่หนึ่งพุ่น
ยายไพไปแล้วครับพี่น้องผมพุ่น
หมู่ใหญ่อยู่ เอา เก็บใส่
เก็บ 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 เก็บ
นะ
โอ้ย
สองเฒ่ากำลังขันกันครับพี่น้องผม
ไป
เออ
ไปเฮา
นี่พี่น้องมาเบิ่งพี่เฮากัน สองเฒ่าเบิ่งทางพี้ เฮามาเบิ่งพี้พี่น้องพุ่น กำลังออกไปพุ่นครับพี่น้องผม พุ่น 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 ฟังทางกำลังออก พี่ครับพี่น้องพุ่น
พุ่นน่ะ
โอ้ย เพิ่นบานแล้วเนาะ
โอ้ย เพิ่นบานแล้วพุ่น พุ่นน่ะ
กำลังบาน
กำลังบาน
กำลังบาน ยายไพกำลังเก็บ เก็บพี่น้อง พุ่นน่ะ เต็มมือแล้วล่ะพี่น้องผม
เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย
กำนึงนะพุ่นน่ะ ขายาวๆ ใส่กระต่าก่อนเลย
บ่ได้กลเลย ดึงอย่างเดียวเนาะยายเนาะ
เออ ดึงอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย แต่มันเก็บง่ายบาดนี้
บานเดี๋ยวมาเด้อ มาเก็บ ยังอีกอยู่บ่จ๊ะ เอาเก็บเอายาย ยายเก็บเอา
หลาย เอ้ย หมู่น้อยโพดเนาะ หมู่ใหญ่กว่านี้ของไข่
หมู่ใหญ่กว่านี้ของไข่ พุ่น พุ่น ที่ทางนั้นก็มี เก็บเอากันเด้อ
ยายไพล้อมๆ ไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง
เอากัน มากับสองเฒ่านี่ละ สามคนนี่ละพี่น้องเอ้ย โอ้ ปวก
เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เห็ดปวก
แดงจ้า
เบิ่งมือเรา พู้นล่ะ
พู้นล่ะ ยายงอนเอามาเบิ่ง
พู้นน่ะ
โธ่ พี่น้อง
งาม พู้นน่ะ
ยายงอนก็ได้ พี่น้องว่าพู้นล่ะ โอ้ บานเพ้อเวอร์เลยครับ
บาน บาน หาไม่ หาอีก หาอีก
ไปติดตามสองเฒ่าเบิ่งครับพี่น้องว่าเราสิมีอีกบ่จักหมู่หรือจังใด ถ้าติดตามเบิ่งอีกคันครับ
ติดตามอีกแล้วจ้า
พู้น สองเฒ่าไปแล้วครับ ควกๆ ไปนำดงนำป่า หาอยากหากินพี่น้องผม อีสานบ้านเฮา
บ้านเฮาเนี่ยมันง่ายสำบาย
เออ พู้น เดี๋ยวจั่งถ้าติดตามนำก้นเราไปครับพี่น้อง ว่าเราสิพ้อหยังอีกบ่ หาเก็บแต่เห็ดบ่เป็นท่ามากินบนท่าเด้อพี่น้อง ตายคนลอยเนาะ <laughs> เออ พู้นละไปแล้วครับ ควกๆ เคลียร์ๆ ไปพู้น ครับผมพี่น้อง มานี่มาพ้ออีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง นี่ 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 นี่มาพ้ออีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง หันบ่หลายดอกพู้น อยู่ในก็มีพี่น้องผมละ ยายไพกับยายสงวนแล่นนะครับพี่น้อง บ่าวไก่บ่มาพ้ออยู่นี่ <laughs> แล่นมาแล้วครับพู้น สองเฒ่า ตุ๊บงุบตุ๊บงุบมาพู้น แต่ว่าหันพ้อหมู่บ่ใหญ่ครับ เดินสองเฒ่ามาเก็บ พู้นมาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว พี่มาเบิ่งกันน่ะ มันแม่นเห็ดปวกอยู่วะเนี่ยนี่
โอ้ย เห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดง ยายงอน
ตั้งเธอเลยอยู่นี่ เก็บ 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 พู้น พู้น อยู่ในพู้นยายพู้น นี่กำลังออก
เด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดปวกแดงบาด
พ้อหมู่ที่สองครับพี่น้องผม นั่น เอาละครับ สองเฒ่าเริ่มหยุมกันแล้วพี่น้องผม เริ่มหยุมกันแล้ว
กันนะกันนี่
เพิ่น
น้องเอ้ย โอ้ย สมาเฒ่าคือผู้เก็บแท้เนาะบัดนี้
อิ้ว
น่ะ โอ้ มีแต่ขาใหญ่ๆ ยาวๆ แท้ยายงวนพู้นล่ะ
เออ ขาใหญ่ๆ ยาวๆ เด้อพี่น้องพู้นน่ะ
ทันซ้อน ทันซ้อน พู้นยายไพกำลังหยุม ฟาดของยายไพก็ขายแบบยาว
ขายาว
หยุมเลย
โอ้ย นายมันเกิดบ่หลายเนาะ เกิดหมู่ละหน่อยๆ พี่น้อง
สองดอกสามดอก คือบ่เอายายงวน
เคลียร์เบิ่งอีกแน่ ทั้งลุ่มมันหามันมีอีก
บ่เห็น บ่เห็นเลย
ดึงเอา ดึงเอา
นั่น
ดอกนี่ หมู่นี่ก็บ่หลายดอกครับพี่น้อง พอได้หมกได้แกงกันดูบ่จัก
พอได้กินอยู่ดอก
เก็บอีก เก็บอีก หาเบิ่งอีก เคลียร์เบิ่ง
อย่าวางหันมันเคยเกิดที่แถวหัน
บ่ ไป ไป จังหลบไปเบิ่ง ไปครับพี่น้อง ถ้าติดตามนำสองเฒ่าเบิ่งอีกว่าเฮาสิได้เห็ดอีกบ่มื้อนี้ เราสิหมานบ่มื้อนี้ ถ้าติดตามเบิ่งนำเราอีกครับ
จ้า ติดตามเบิ่งนะพี่น้อง โอ้ย ก็มาออกหน่อยแท้
มานี่มาพ้อเห็ดไข่อีกครับ สองดอกพี่น้องผม เห็ดไข่สองดอก มันถืกแมงไม้กินเพิ่นครับ เห็ดไข่เขียวไข่โพนครับเนี่ย หอมครับแบบนี้ เห็ดไข่แบบนี้หอมดี พู้นน่ะ สองดอกครับ โดนสอยแหว่งไปเลยครับพี่น้องผม <laughs> ไป ถ้าติดตามเบิ่งว่าสองเฒ่าสิพ้อเห็ดปวกแดงอีกบ่พี่น้อง ถ้าฟังเสียงเราบ่าวไก่ก็มาอีกทางหนึ่งนะครับ ไปครับ นี่ครับผมอีกดอกหนึ่งยายไผ่เห็นเห็ดไข่พี่น้องผม
เห็ดไข่ตัวดอกนี่พี่น้อง
นั่นครับนั่น
มาพอเห็ดไข่ดอกนึงอยู่นี่
กำลังจูมงามเลยครับ
จูมงามอยู่เด้อ น่า
บ่าวไก่ได้มาบางหันเอาให้เราพี่น้องแล่นมา
<laughs>
แล้วว่าเราพ้อเห็ดอีก
เออ
ไปเบิ่งอีกครับ แล้วว่าเราพ้ออีกอยู่ครับพี่น้องพุ่น
มามา มาเก็บพี่
พุ่นไปแล้วครับ
นี่ดอกนี่ นี่ดอกนึงบ่าวไก่
พุ่นอยู่นำเราพุ่นครับ
นี่ดอกนึงบ่าวไก่ นี่ดอกนึง
ไปเบิ่งนำเราครับ หมานเห็ดปวกอยู่แต่ว่าหันหมานบ่หลายพี่น้อง หมานหน่อยๆ ไทย
นั่นเห็ดไข่ดอกหนึ่ง
นี่ครับเห็ดไข่
นี่เห็ดไข่ดอกหนึ่งพี่น้อง เกิดที่โพนนี่ นี่ดอกหนึ่งนี่หน่อยนี่ นี่
เก็บมาโลดอยู่ไกล
อยู่ไกล
เออ ดอกน้อยๆ ตุ่มๆ
จักหน่อยก็สิพ้อเห็ดปวกอีกบ่จักพี่น้องเอ้ย นี่มาเห็ดไข่เขียวนี่
ใส่
พ้อไว้พี่น้อง พี่น้องยายไพพ้อไว้
นี่ เราพ้อไว้
เห็ดไข่เขียวนี่งามๆ นี่
ปาดพี่น้องผมละ เห็ดไข่เขียว เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับ สองดอกงามๆ เลยพี่น้องผม นี่ครับ
เก็บ เก็บ บ่าวไก่เก็บ เก็บ บ่าวไก่เก็บ
นี่พี่น้องผม
ได้บ่ยายหวน
เห็ดไข่ครับ นี่ สองดอก นี่ยายหวนก็ว่าได้สองดอกพี่น้อง
เอ้า ได้สองดอก อันนี้บ่
เห็ดไข่ครับนี่ ไข่เขียวพี่น้องผม
โอ้ย ว่าให้มันพา
เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่เขียว นี่พี่น้องผมนี่ งามๆ ครับ งามๆ นี่อีกดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆ กะต่านี่ครับ
ใกล้ๆ กะต่านี่พี่น้อง ให้บ่าวไก่เก็บ ให้บ่าวไก่เก็บ อ้าว ใส่กะต่า โทษอยู่ในกะต่าก็ได้หลายอยู่พี่น้อง
ในกะต่าก็ได้ทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้พี่น้องผม
โอ้ย คักมัน
อ่ะ เก็บเอาดอกนั่น
นี่พี่น้อง สวยงาม
เก็บเอา เก็บเอา มันน่ะมีอยู่เว้ย
สองเฒ่ามาหาอยากหากินครับ งอมงอม ฝนก็สิตก ฟ้าก็ฮ้องก็ครึ้ม ยุงก็หลายพี่น้องผม
ตามภาษา
จังได๋จังถ้าติดตามมึงอีกครับพี่น้องว่าสิได้เห็ดหยังอีกบ่ สิมีหยังให้เฮาเก็บอีกบ่ ไปเบิ่งครับ อ่ะ เบิ่งแหน่ละพี่น้อง ย่างออกมานี่
เก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้องนี่ ผู้หน้าผู้หน้า
เบิ่งติล่ะพี่น้องผมอยู่ใกล้ๆ อยู่ฮิมทางยายหงวนเนาะพ่อพอดี
พอดีก็มาพ้อพอดี
พุ่นอีกดอกหนึ่งงามยายไผ่พุ่นครับพี่น้องผม
นี่
พุ่นดอกหนึ่งพุ่น
พุ่นครับ โอ้ ดอกนี่งามพี่น้อง ดอกนี่งาม นี่น้ำยายหงวนครับนี่
นี่นะ
น้ำยายหงวน
อันนี้ยายไผ่พ่อนี่ดอกหนึ่ง
นี่ยายไผ่พ่ออยู่นี่ครับพี่น้องผมนี่
นั่น สวยงาม
โอ้ งามงามงามพี่น้อง เห็ดไข่
เห็ดไข่เขียว
หมู่นี่ได้จักดอกคือ หมู่นี่สี่ดอก ห้าดอก
สี่ดอก
อ่ะ แม่นเห็ดอีหยังซั่นน่ะ อันหงายเปงเงียงอยู่พุ่น
ยายหงวนเตะอีกปะจ๊ะ
สิได้
อยู่เงานั่นเด้ แม่นเห็ดไข่อยู่บ่นั่น เห็ดมันจนแหล่จนดำแล้วบ่แม่นดอก ไปครับ ตาติดตามกับสองเฒ่าอีก
ติดตามเบิ่ง
ใส่หมูบ่
มานี่ยายไผ่มาพ้อเห็ดละโงกครับ พาเห็นฮอดเห็ดละโงก เห็นฮอดอันนี้หยังเกาะ เห็นฮอดเห็ดปวกไก่น้อยบาดนี่
โอ้ย มาเด้อยายหงวนมาเก็บเห็ดปวกไก่น้อย ผู้ละโมบักใหญ่เลย
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ตูมแม่
ยายหงวนมาเบิ่ง
ปาด มาดอกใหญ่ขาใหญ่แท้
ตรวจโพโวแล้วพี่น้อง ตอนซ้อน
พี่น้องเอ้ย
อุ้ย เอา
โอ้ย ตาย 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 ตาย
เก็บ เก็บ
เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงก เอาเก็บเอา เก็บเอา
พุ่นน่ะ
เฮ้ย เห็ดปวกใหญ่ โอ้ บ่แม่น เกือบ <laughs> ให้ละโงกใหญ่
เฮ็ดละโงกพี่น้องเฮ็ดละโงกพุ่น
นี่ก็มีดอกเดียว
นี่ก็มีดอกเดียวเสียเนาะ
ก็บ่เกิดดอกใหญ่
พุ่นกำลังพักกันยุ้มเฮ็ดปวกแค่น้อยพี่น้องผม
ไปเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกไปหน่อยเก็บไปเฮ็ดปวกไปหน่อย
เก็บให้ปัวไก่น้องหน่อยเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย
สองเถาน้ำเก็บเฮ็ดปวกแค่น้อยแล้วครับพี่น้อง
เด็ดขาพร้อมเด้อพี่น้องบ่ได้เอาหยังมาเฮ็ดซ้ำ
พี่อยู่พี่อีกหมู่หนึงครับพี่น้องพี่ มีจุดดอกงามๆดอกตุ้มๆเลยครับนี่
นะ
พุ่นโอ้ยงาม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 ครับ
บ่มีเวียกก็ไปเด็ดอยู่เฮือนบ่
โอ้ยเด็ดไปจะพี่แล้วงาม
เด็ดไปแต่พี่เลี้ยว
มันสำบายเนาะ มันจังท่านได้เฒ่าเด้พี่น้องก็
กำลังยุ้มกันครับพี่น้องผม
ร่างบาน
ก่อนสิพอเฮ็ดปวกแก่น้อยก็ได้เฮ็ดละโงก ยักดอกหนึง
ได้เฮ็ดละโงกยักดอกหนึ่ง
กำลังยุ้มกันครับเก็บเห็ดปวกแก่น้อยพี่น้องผม ได้เห็ดปวกแดงแล้วก็มาพ้อเห็ดปวกแก่น้อยบ่
เออ
หาอยากหากินนะครับพี่น้องผมอีสานบ้านเฮาไปน้ำป่าน้ำดงก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับ
มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกไก่หน่อย
บ่ได้แนวหนึงก็ได้แนวหนึงบ่พอแนวหนึงก็พอแนวหนึงบ่อึดเนี่ยอยากแนวกินพี่น้องบ่แต่เขาดงเขาป่า
อีสานบ้านเฮาแต่ว่าออกจากบ้านได้โลดแนวกิน
ได้ว่าอีสานบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก
เอามาหากินเนาะยายหงวนเนาะ ตั้งไว้เฉยบาดนี้ เก็บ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 
โอ้ย เก็บแบบสบายสบายขายาวอันเดียวจังว่าอ่อนซ้อนมันนี่แหละ
เฮ้ยขายาวดีดียาย ขายาวดีอยู่
หน่อยโหด
นี่ เก็บเอา โอ้ยขาใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะ
พุ่น
เฮ
นี่
มีแต่ขาแบบใหญ่ๆพี่น้องผม
้ย
โอ้ยพุ่นนะ
คุณแม่บ่าวไก่ขาใหญ่ใหญ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะยายหงวน
เอา เอา
คนอีแตกมาเพิ่นบ่มาแย่งเฮาบ่ มาแย่งกันเด้อมาเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บให้มันม่วนๆน้ำกัน
มาเก็บม่วนๆน้ำกันข้างนั้นก็มีอยู่เด้ ข้างนี้ก็มีน่ะนี่โอ้ยทำมางามแท้ เป็นแล้วเนาะพี่น้อง ข้าเฮ็ดปวกไปหน่อย
สองเถากำลังเก็บเห็ดปวกครับพี่น้องผม
มาเด้อเก็บเห็ดปวกกันหน่อย โอ้
โอ้
เดี๋ยวเรือลงไปแก่ได้เนาะบัดนี้
พุ่นพี่น้องผม ฝนฟ้ามากครับ แกเรือลงน้ำลงในไปแล้วครับพุ่นพี่น้องผมตึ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 มลงไปเก็บอยู่หิมทางครับพี่น้อง
ห้องโห่ใส่กันวะติ
ห้องโห่ใส่กันครับพ่อใหญ่จัดครับพ่อใหญ่จัด
ม่วน ซื้อจัดเด็ดบ่ ยัดเดียว
พ่อใหญ่จัดเอาเรือลงน้ำลงในหาปูหาปลาครับน้ำซี่กลับมา
ตาบ่อยู่ในอันนี้สิ
จักน้อยเบาไก่กะเสียน
เดี๋ยวไป
ไปคือกันวะติ
ลงน้ำลงในหาน้ำ
ความม่วนเขาเจ้าว่าให้เว้า
หาปูหาปลาให้พี่ให้น้องผมรับชมนะครับจักหน่อยนี่ก็ได้
เดี๋ยวสิพายายหวนถ่องล่องเรือไปตามน้ำ
ตอนนี้ ขึ้นโคกกันครับช่วงนี้นกกระว่าในไปต่อดอกครับพี่น้องผมอากาศบ่ดี นกป่าบ้านบ่อไก่กับบ่หาวบ่ห้องบ่ขันปานใดนะครับแต่ว่านกต่อเฮาก็ ขันอยู่ดอกครับนกต่อแต่ว่านกป่ามันหันบ่หาวก็ออกไปก็บ่ได้ผลก็บ่อยากออกไปนะครับหากินหาอยากแนวอื่นซะก่อน
มันบ่แดดมันก็เลยบ่หาว
บ่หาวเนาะยายเนาะเสียงตะเกาเสียงขันเสียงห้องมันอันนั้นอยู่
มันแดดช่องเอ็มเสียมตัวที่มันจังอันนกมันจังหาว
จังหาวดี จัง
ขัน สองเฒ่าเก็บเห็ดปวกเก็บหน่อยพี่น้อง ค่อยเก็บค่อยเล็มออกไปเรื่อยๆ มันๆ นะครับมันๆ
ขามันออกไปนำพี่น้อง
แล้ว
มื้อนี้ หยิกขาออก คันเฮาเก็บเห็ดปวกไก่น้อย คันว่ามันอันนั้นบ่ได้เอามีดตะไคร้มานำ มีดตะไคร้เด็ดขาปั๊บปั๊บปั๊บโลดนี่ อันนี้เฮาก็เอามือหยิกออก มีดก็บ่ได้ถือมื้อนี่ เพราะว่าบ่ได้ว่าสิไปไกลปานนั้น
ครับพี่น้อง
ไปไกลก็บ่ได้ถือจักเทื่อ
บ่ได้ถือเลย เด็ดขาเพิ่นออกพี่น้องเอ้ย เมือฮอดเฮือนมันจังบ่ยาก เอาแช่น้ำเกลือโลด
ยุ้มไป มีแต่ขาใหญ่ๆ มุกๆ
ขาใหญ่ๆ ยาวๆ
อ้าย
ไปเบิ่งทางนั้นมีอยู่เด้อ ทาง
นั่น ไฟพู้นล่ะ ทั้งเห็ดปวกแดง ทั้งเห็ดปวกไก่น้อย ทั้งเห็ดละโงกพู้นล่ะ ดอกคูรูเลยดอกนี้
โอ้ย สอดพู้นล่ะพี่น้อง
สอดดอกบักใหญ่ครับพี่น้องผม
ไปเบิ่งทางยายหงวนมีแน่บ่ยายทางนั้น
อยู่นี่สองจุ่ม
เออ อักลงบัด
ครับ โอ้ย มีแต่ดอกใหญ่
เก็บแล้วเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆ งาม
ๆ จักหน่อยก็หัวสักดอกอยู่เทิงตีน อยู่เทิงโพน
ขาเพิ่น อุ้ย
ตอนสอดเนาะ หมกเบิ่งเด้
หมกหอมๆ
จักสิหมกตัวเนาะ
หาอยากหากินครับ นำป่านำดง ยุงก็หลายๆ บ่อึดแต่แนวกินเด้พี่น้อง คันเข้าป่าล่ะ บ่แม่นแนวกินคนเด้ แนวมัน <laughs> แนวยุงเด้ครับพี่น้อง แนวกิน
ยายงอนสิไปรอเบิ่งเห็ดละโงกริมหั่นอยู่
ไปรอเบิ่งแหน่ มันหมู่มันเกิดมันต้องเกิดล่ะ
ริมดงน่ะมันเกิด
อย่างกีฬาต้องสอดให้เห็นเนาะ
อันนี้ยังเกิดอยู่เป็นแปลนใช่เหรอ แสดงว่าคนบ่เที่ยวทางนี่มื้อนี้
คนบ่ทันได้ลงทางนี่ ไปครับ ถ้าติดตามมันสองยายเบิ่งอีกครับพี่น้องผม
แต่อยู่ในดง
เบิดแล้วครับ ดอนนี่
เจ้าเหียเคลียร์อยู่เนาะยายเนาะ
พี่น้องครับ พ้อเห็ดปวกแดงอีกแล้วหมู่หนึ่งพี่น้อง อีแม่มาเก็บเห็ดปวกแดง เอิ้นยายไพกันครับ ยายไพข้าเก็บเห็ดปวกไก่น้อยอยู่พี้ เห็ดปวกแดงเกิดอยู่ทางพี้พี่น้องผม <laughs> พี่น้อง เห็ดปวกแดง เห็ดปวกแดงครับพู้นล่ะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกงามๆ ครับ
ย่างมานี่
มาแล้วครับ สองเฒ่า มาแล้วครับ เอาแล้วครับ เริ่มสางละบาด สองเฒ่าเอาละบาดนี่
เอาละเด้อบัดนี้ เอาละเด้อบัดนี้ มางามแท้พี่น้องเอ้ย
ญาติกันละพี่น้อง มาสองคนก็ญาติกัน
ย่านบ่ได้ ย่านบ่ได้
บ่าวไก่บ่เก็บซอยครับ เดี๋ยวสิว่าสิเอาเปรียบกันนะพี่น้อง อันต้องให้หนึ่งต่อหนึ่งเก็บซอยกันนะครับพี่น้อง
งามแท้บ่าวไก่เอ้ย
หมู่ที่สามบ่คือเฮาได้นี่
หมู่ที่สาม
หมู่ที่สามเนาะ
มา มา มา
เก็บ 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 เคลียร์เอา เคลียร์เอา
ยายหวนเคลียร์มา
โอ้ย มาดอก
มาดอกงามแท้
มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะบาดนี่
เอ้ย ยายหวนเก็บเอา เก็บเอา
โอ้
เก็บเอา นี่ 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 สองดอก สามดอกพุ้น นี่ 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 นี่
พู้น พู้น
โอ้ย มางามแท้ มางามแท้ ไปหาซะอีกเนาะ
มันหันหมู่บ่ใหญ่เนาะ หมู่น้อยๆ เอาส่ำนี่ก็ไคอยู่ดอก หลายๆ หมู่ก็สิได้หลายดอกตื่มกัน
วางจะเหยียบละยาย เคลียร์เอาเบิดละติ เฮาเห็นทีแรกนั่น
นั่น ได้ตื่มกันครับ
ข่อยย่างมาแต่หั้น หันย่างเกี่ยวไปแต่หั้น บัดมานี่ข่อยเคลียร์เบิ่ง
นั่น มันๆ นะครับ สองเฒ่ามันๆ แล้วมื้อนี้
เออ
นะครับ ถ้าติดตามกันอีก สิมีอีกบ่บาดนี้ หนีจากสองเฒ่ามาฮอดนี่ มาหาเลาะเบิ่งอีก มาพ้อเห็ดไข่อยู่นี่ครับพี่น้อง พุ้นล่ะ โอ้ย ไข่เขียวครับ ไข่อันโพนเนี่ย มีหอมครับพี่น้อง ตำป่นแซ่บๆ นะครับ เห็ดไข่โพนแนวนี้ พุ้นล่ะ ขายาวๆ โอ้ย ขาเจ้าช่างสวยน่ารักเหลือเกิน แม่สาวน้อย สุดยอดเลย ข้าจะจี่เจ้ากินกับข้าว แม่สาวน้อย งามๆ ครับ ไปครับ ถ้าติดตามกันอีก ครับผมพี่น้อง สองเฒ่ากับเมียแล้วครับ บูขวกบูขากเข้ามา แต่ดง แต่ป่ายุ่งก็ได้หลาย จังว่าก็สิพากันย่างออกเมือแล้วครับพี่น้อง นี่ไล่ได้พี่น้อง หลังจาก
ได้หลายอยู่เด้อ
นี่กะต่าของยายไพนี่
หลังจากที่ไปแยกกันมาบ่
เออ นี่กะต่ายายไพ อันนี้กะต่ายายหงวนนี่
นี่ มีเทิงเห็ดปวก มีเทิง
เห็ดไข่ เห็ดปวก
สำมะปีครับ พอได้อยากได้กิน โอ้ แต่ว่าดอกนี้งาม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  ดอกนี้งาม
อุ้ย ดอกนี้แฮงงามเด้อ ขาบักยาวหนึ่งของยายหงวน ของเด้อ
จุกุอยู่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ย พูดละ
ดอกเดียวอิ่ม
ขาแบบยาว
เออ ขาแบบยาวเลย
งามงามครับ งามงาม
สองดอก
ครับผม มื้อนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะนะครับ กับยายไพเสือบักกะแลงกับยายหงวนนะครับ พาหาอยากหากินนำกัน เลาะไปนำป่านำดงพี่น้อง
ไปเบิ่งอีกอยู่
ฝนตกฝนลงก็หาอยากหากิน ก็ได้เท่านี้แหละครับพี่น้อง บาดก็สิเป็นทางย่างออกเมือแล้วล่ะครับพี่น้อง คันหมานหรือจังใดก็จังสิให้พี่น้องผมรับชมรับฟังอีก จังถ้าลุ้นไปนำกันว่าสองเฒ่าสิหมานบ่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมหลาย ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุขูสุขคน ร่ำๆ รวยๆ สุขูสุขคนเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยายไพเสือบักกะแลง ให้ยายหงวน ให้บ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะนะครับ สำหรับคลิปนี้
เชียร์ลูกเชียร์หลานเด้อ
สวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ว่าบ่าวไก่ยายไพสิพาพี่น้องไปทางใดไปครับผม
ไป หาเลาะอีก ไป